อย่าพูดมากปากกล้าเวลาโกรธ เสียประโยชน์โทษหนักเสียศักดิ์ศรี ต้องสะกดอดกั้นมีขันตี พูดให้ดีมีประโยชน์ไม่โกรธกันสวัสดีครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องเหตุการณ์ในปัจจุบัน นะครับบันทึกเรื่องเราเอาไว้นะครับของกิน ไม่กินเดี๋ยวก็จะเน่าของเก่าไม่เล่าเดี๋ยวก็จะลืมนะของหยิบของยืมไม่ทวงเดี๋ยวก็จะสูญหาย ก็มีข่าวดังความจริงผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวของนักแสดงดาราอะไรนะครับ เปิดมาดูเมื่อวาน เขารับรางวัลออสการ์ แล้วก็นักแสดงผู้หนึ่งได้รับรางวัลฮะ ชื่อวิลสมิธ ผมเคยดูหนังเรื่อง ไอ ดี โฟร์ นะฮะ เขาเป็นฝรั่งผิวดำ มีความสามารถ แต่ว่าในขณะที่พิธีกร ได้กล่าว อาจจะหยอกล้อ ตัวเขาแล้วก็ภรรยาของเขา นะ แต่ในวิลสมิธนี่ รู้สึกว่าจะฉุนนะฉุนขาด ลุกขึ้นไปพิธีกรก็คงจะคิด ว่าเดินขึ้นมาจับมือหรืออย่างไรไม่ได้คิดว่าเขาจะขึ้นมาตบหน้านะ สุดท้ายก็โดนตบหน้าแล้วเขาก็ บอกว่า เขารักเขาต้องปกป้องคนที่เขารักไม่ให้ใครไม่พูดดูถูกเหยียดหยามอะไรประมาณนั้น ก็ทำให้ผมนึกถึงพระบาลีบทหนึ่งว่ากุโทอัตถังณชานาติ กุโทอันว่าคนโกรธณชานาติย่อมไม่รู้อัตถังซึ่งประโยชน์ ถ้าแปลโดย เมื่อสักครู่นี้แปลโดยพยัญชนะคือยก วิภัตติ รูปคำต่างๆมาครบถ้วน แต่ถ้าแปลโดยอรรถก็คือว่าคนโกรธ ไม่รู้อรรถ หรือว่าคนโกรธย่อมไม่รู้อรรถ อัตถะเนี่ยก็คืออรรถ คือความหมาย คือประโยชน์ว่า อะไรควรไม่ควร ถ้าไม่โกรธก็อาจจะรู้ว่าอาการที่ขึ้นไปอย่างนั้นระงับไว้ซะก่อน แล้วก็ ถือโอกาสกล่าวขอบคุณอันนั้นเชือดนิ่มๆพิธีกรได้เลยให้เขาบอกว่าการพูดอย่างนี้พิธีกรพูดไม่เหมาะต้องให้เกียรติผู้หญิงหรืออย่างไร เขาก็จะเป็นพระเอกในดวงใจทั้งในจอและนอกจอ แต่เมื่อเขาขึ้นไปตบอย่างนั้นนานาชาติโดยเฉพาะต่างชาตินี่เขาก็มีวัฒนธรรมเรื่อง ไม่นิยมความรุนแรง อ่ะแต่ก็มี คือชาติเรา นะอ่าคนในบ้านเราบางคนบอกโอ้โหทำน้อยไปแต่เป็นเรานี่นะอาจจะลงไม้ลงมือละ คงไม่ตบแค่นี้แหละไม่คงไม่สั่งสอนแค่นี้อ่ะก็มีความเห็นต่างๆนานานะฮะต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจ แต่เมื่อโยงมาในกระแสธรรมนะเมื่อเห็นกระแสโลก แล้วก็มาส่องทางกระแสธรรมะบอกว่า ในโลกนี้นี่ถ้าจะเป็นพระเอกทั้ง ในจอและนอกจอนี่ยากนะครับ เมื่อเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวท่านก็ข่มใจใช้หลักธรรมสอนในพระพุทธศาสนาคือธรรมะข่มใจ หรือว่า เป็นโรคกระทำนะนินทาสรรเสริญมีชื่อเสียงได้รับรางวัลออสการ์มีชื่อเสียง แต่ขาดธรรมะคือไม่ข่มใจนิดเดียวหรือโกธะความโกรธนิดเดียวนะฮะความโกรธโกธะแปลว่ากิเลสเป็นเหตุประทุษร้าย เมื่อมีกิเลสข้อนี้คือโกธะคือความโกรธนี่นะฮะอย่างน้อยก็ประทุษร้ายตัวเองอะทำให้ใจเร่าร้อน ที่บอกหน้าคนบางครั้งเป็นผีบางทีเป็นพระบางขณะเป็นพรหมอารมณ์อารมณ์เป็นมารบางการเป็นยักษ์บางภาคก็เป็นคนเนี่ยอยู่ที่ใจ นะถ้าใจโกรธแม้คนสวยๆก็หน้าเป็นยักษ์เป็นมารที่ก็ว่า นะเรียกว่านะ จิตตชรูปอะรูปที่เกิดแต่จิตนะจิตที่โกรธนี่นะรูปเปลี่ยนไปเลยจากรูปที่สวยๆนี่นะครับ คนที่รอรอเวลาโกรธแล้วก็ฉุนขาแล้วก็เสียทรงเลย เสียทรงรอทรงสวยไปเลย เพราะฉะนั้น กิเลสมันประทุษร้ายใจเราก่อนคนเป็นมันก็เป็นระเบิดระเบิดตัวเองก่อน เมื่อระเบิดระเบิดตัวเองเสร็จในใจตัวเองเสร็จแล้วมันก็จะไประเบิดคนที่อยู่ใกล้ๆนะเอา วัตถุรูปธรรมนะเป็นเปรียบเป็นนามธรรมคือสภาวะคือกิเลสได้เลยระเบิดนะฮะลูกระเบิดจริงๆเนี่ยมันระเบิดตัวมันเองก็แล้วมันก็ระเบิดคนที่อยู่ใกล้ๆมันสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตึกรามบางช่องพังไปหมดดูยูเครนกับรัสเซียนะฮะที่รบกันอยู่เนี่ยสังเกตระเบิดมันระเบิดตัวเองก่อนเหมือนกัน กิเลสเป็นเหตุร้ายคือความโกรธมันระเบิดทำลายตัวเองก่อน ร้อนในตัวก่อน ที่ท่านอาจารย์พยอมท่านกล่าวไว้ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า เป็นคำที่คมนะแต่ก็ไม่ตรงกับอรรถะโดยตรงนะโกรธนั่นคือประทุษร้ายไม่ใช่คือโง่โง่คือโมหะ โมโหเนี่ย คือโมหะ โกรธนั่นคือ ความเครื่องประทุษร้ายนะครับ แต่คำคมควายคมคลาย อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า จะเป็นพระเอกข้างในจอนอกจอนี่นะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่าย พูดถึงเรื่องพระเอกในจอนอกจอเมื่อวานผมก็ได้ไปเจอท่านกรุงศรีวิไล นะผมก็ได้คุยกับท่านว่าผมเนี่ยเกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในปีที่สองร้อยปีรัตนโกสินทร์เริ่มฉลองคือวันที่สี่เมษายน แล้วในช่วงนั้นนี่ท่านเป็นดาราดังนะฮะยายตั้งชื่อว่าให้กรุงนี่ตั้งชื่อว่ากรุงเมื่อวานท่านมาในงานศพ ของท่านหนึ่ง ผมก็เป็นพิธีกรในงานศพนั้น ยกพระเอกจะเป็นพระเอกทั้งในจอนอกจอนี่ไม่ใช่ง่าย ทางในจอก็แสดงให้สมบทรับบทเป็นพระเอกเป็นพระ รองหรือเป็นตัวโกงหรืออะไรแล้วแต่ผู้กำกับจะมอบให้แต่นอกจอต้องเป็นลักษณะของความเป็นคนมีใจกว้าง มีชื่อเสียงแล้วจากการเป็นดารา ดาราไปว่าดาวนะ ก็อาจมีชื่อเสียงทำให้ดาราดาว จากรุ่งโรจน์เป็นรุ่งร่วง รุ่งโรจน์นะ เป็นร่วงได้เหมือนกันรุ่งริ่งได้เหมือนกันถ้า ไม่ ระวังอะไรต่างแต่ก็นี่ก็เป็นโลกธรรมที่ผมต้องกล่าวอย่างนี้ก็ นึกถึงพระบาลีนี้เลยทีเดียวนะว่ากุโทอัตถังนะชาณติ คนโกรธย่อมไม่รู้อรรถย่อมไม่รู้ความหมายย่อมไม่รู้ประโยชน์นะสังเกตถ้าคนคนโกรธเนี่ยที่หลวงพ่อชาญท่านกล่าวไว้ว่า ขณะโกรธเนี่ย จะเป็นดับัณฑิตหรือป สี่ เหมือนกันหมด จะรู้ขนาดไหนเมื่อโกรธแล้วนะไม่รู้เลยนะฮะ ลูกฆ่าพ่อแม่ได้ก็เพราะความโกรธนี่แหละฮะ ที่มีข่าวว่าพวกติดยาพ่อแม่ไม่ให้เงินโกรธนะไม่รู้ความหมายเลยสุดท้ายแล้วความโกรธเกิดขึ้นง่ายหายเร็วนะแต่มีโทษมากเป็นอย่างไรครับ ความโกรธปั๊บฉุนปุ๊บเกิดปุ๊บสักพักไปทำร้ายคนเจ็บไป ฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือว่าทำสิ่งที่หนัก อย่างวิลสมิธสุดท้ายเขาหลั่งน้ำตาขอโทษเหมือนกัน ว่าเขาต้องทำอย่างนี้เป็นศักดิ์ศรีแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าย้อนหลังได้เขาก็อาจจะทำหรือไม่ทำผมไม่รู้นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่าง เกิดขึ้นงานหายเร็วมาหายเร็วปุ๊บสำนึกแล้วแต่ว่ามันมีโทษมากบางคนไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่บาปกรรมไปเสียแล้วนี่ เพราะฉะนั้นถ้าพูดเรื่องนี้ก็ผมขึ้นบทกลอนบทร้อยกรองคำต้นนั้นเป็นบทประพันธ์ของ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระธริยานมุนี สนิทเขมจารีมหาเถระอดีตเจ้าวาดวัดปทุมคงคารามนะครับว่า อย่าพูดมากปากกล้าเวลาโกรธ เสียประโยชน์โทษหนักเสียศักดิ์ศรี ต้องสะกดอดกั้นมีขันตีพูดให้ดีมีประโยชน์ไม่โกรธกัน เวลาจะสอนใครนะฮะถ้าโกรธอย่าไปสอนเพราะ อรรถะความหมายเนื้อหาเนื้อความเวลาสอนคนโกรธสอนเนี่ย ความหมายจะคลาดเคลื่อนไปเลย เพราะฉะนั้นพ่อแม่สอนลูกหรือครูอาจารย์สอนลูกศิษย์ก็ตาม เวลาโกรธอย่าสอนเวลาสอนอย่าโกรธ เวลาตีเนี่ยอย่าไปโกรธนะฮะมันจะหนักเกินเหตุผล เวลาตีอย่าไปโกรธหรือเวลาลงโทษเวลาสอนก็ใจเย็นๆคิดว่าโกรธแล้วอย่าไปสอน ก็เลยเมื่อจะสอนก็อย่าไปโกรธ เพราะมันจะไม่มองผิดคิดพลาดคลาดพลั้งหวังเหลว ไม่ตรงประเด็น เพราะฉะนั้นต้องมีธรรมะข่มใจ เมื่อไม่มีความโกรธแล้ว ย่อมมองอะไรก็ไม่ผิดคิดอะไรก็ไม่พลาดคาดอะไรก็ไม่พลั้งหวังอะไรก็ไม่เหลวเพราะ คนไม่โกรธย่อมรู้อรรถะรู้ความหมายรู้ประโยชน์สวัสดีครับ